ด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเพลิงศพนางสาวสุรางค์ดุริยพันธ์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนางสาวสุรางค์ดุริยพันธ์ณเมรุด้านใต้วัดเทพศิรินทราวาส นางสาวสุรางค์เกิดเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่บ้านดุริยประณีต เป็นธิดาของนายเดี่ยวและนางแช่มช้อยดุริยพันธ์ มีพี่น้อง หก คน เข้ารับการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์และโรงเรียนเบญจมราชาลัย เริ่มต้นทำงานเป็นครูสอนขับร้องเพลงไทยที่โรงเรียนราชินี ต่อมาเข้าทำงานในฝ่ายจัดรายการบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัด ทำหน้าที่สอนขับร้องพิธีกรดารานักแสดงสังกัดไทยทีวีช่องสี่บางขุนพรหมจนเกษียณอายุในฝ่ายผลิตรายการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องเก้า องค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย